อ่ะ
เอิงเอิงเอิง เอิง เอ้ยน้องไม่อวดนะเชียวนะตัวตั้ง ทุกวันสวยน้องเขาไม่อ้าง
แม่
ยิ่งโค ดูแต่องค์สัมมาสัมพุทโธ และท่านยังยกหน่อเอาลูกงาม ทำทานพระชนละนายละของแม่ไหลน้องว่าตาชูชกจุงสอง กุมารเอิงเอิง เอยไปพระชนละนายไหลน้องชนละนายเอ้ยไหลน้องว่าตาชูชกจุงสองเอ้ยกุมารเอิงเอิง เอ้ยไปโอ้ยแม่ โอละชาโอละชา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  ทิ้งละนอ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 ย
น้อยแม่น้อยแม่จ้าจ้า
เอ้ยพระชนละนายละของแม่ไหลน้องว่าตาชูชกจุงสอง
แม่
ผู้มา ท่านมาตัดบ่วงห่วงสงสารและเพื่อจะให้สองโลก
ชาแม่
ให้สว่างเรียกลูกกันหานวชาลีโปรดบิดาสักทีก็นึกว่านำหนทางเอิงเอิง เอยไป
เรียกลูกกันหา ชาลี กานาเอ้ยชาลีโปรดบิดาสักทีก็นึกว่าน้ำมนต์ทางเอิงเอิง เอิงไปโอ้ยแม่ โอละชาโอละชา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 ทิ้งละนอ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 ย น้อยแม่น้อยแม่จ้าจ้าเออเอยน้องไม่อวดเจ้าหน้าตัวตั้งสวยน้องแม่ไม่อ้าง
แม่
ตัวตีดูแต่องค์กันหาโนวชาลียังจากองค์นอประเวศ
แม่
สันดอนตาเท่าชลาแก่ทำสาหัสเอาเชือกเท่าเข้ามามัด จุงก้อนเอิงเออเออเออ
โยนโย
ยไป
ชัดชา
ตะเท่าจะลามาทำสา
ชาช
หัสิ
งเย้
ชลาเอ้ยสาหัสเอาเชือกเท้าเข้ามามัดเอ้ย
เย้ เย้ เย้แม่
จุงก่อเลิงเออ เออเออไปโอ้ยแม่ โอละชาโอละชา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  ทิ้งนอนอละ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 นอย น้อยแม่น้อยแม่จ้าจ้าเออเออ
แต่พอถึงโขดเขานอลำเนาเขินว่าฝ่ายอเท่าแกก็เดินน้ำ
ชาแม่
กันไม่หยุดทั้งเชือกเถาวัลย์นั้นมันก็หลุดว่าหลุดไปเสียแล้วจะก่อนน้ำ
ชาแม่
สายฝาตรงเข้าหาทรงฤทธิ์บิดนะตุราชตรงเข้าไปกอดบาทน้ำ บาทากันหาน้อยทุนฟามละว่าตาพรามเนาะแกตี
ควายเจ้าพ่อชาลีทูลว่าพระองค์ไม่โปรดหนอว่าลูกแล้วอีกทั้งสองลูกแก้วเห็นจะต้องขอลาเอิงเออเออเออ
เอา โยนโย
เออเออไป
นไปชัดชา
พระองค์ไม่โปร ด
ลูกแล้ว
ชาชิงเย้
ไม่โปรดเออเอ้ยลูกแล้วและอีกทั้งสองลูกแก้วเห็นจะต้องขอลาเอิงเออ
เย้ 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 แม่
เออเออไปโอ้ยแม่ โอละชาโอละชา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  ทิ้งนอนอละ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 นอยน้อยแม่น้อยแม่จ้าจ้าเออเอ
เอ้ยกล่าวถึงมัทรีสีโสภาเมื่อจะกลับนอจากป่า
ชาแม่
จวนเย็นพระสุริชัยนะลงไปบายเบลว่าจวนจะรับเรียม
ชาแม่
บุภาคิดถึงลูกน้อยเชียวนะสองคนแม่มาซีแม่ก็โดนพนาเอิงเออ
เอา โยนโย
เอยไปคิดถึงลูกน้อยสองคนิ
นไปชัดชา ชาช งเย้
ลูกน้อยเอ้ยสองคนแล้วแม่มาสีแม่ก็โดนเอ้ยพนาเอิงเออ
เย้ เย้ เย้แม่
เออเอยไปโอ้ยแม่
โอลาชาโอลาชาชาชา ชาทิ้งละนอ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 ละน้อยน้อย
น้อยแม่น้อยแม่จ้าจ้า
เออเออมาพบสองเสือสามสัตว์นี่มาสกัดกั้นกลางละสุดตัวลงนั่งยกมือไหวว่าฟามตัวตัวสั่นลัวก็ละลิก เหมือนยังเทพพยุดานะเข้ามาโดนบันดาลสแลกน้อยห้อยคานของแม่มาซีก็พริกเอิงเออ เออพลายมันยังเทพพยุดามาโดนบันดาล พยุดาเอ้ยบันดาลสแลกน้อยห้อยคานของแม่มาซีก็พริกเอิงเออ เออเอยพลายโอ้ยแม่
โอลาชาโอลาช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 า ทิ้งละนอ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 ละน้อยน้อย
น้อยแม่น้อยแม่ชาชาเออเอย
ครั้นจะเกลื่อนไปนักนี่มันขี้มักจะแหนงว่านึกสงสารแต่เจ้าแดงลูกชายาเอชา เอชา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  หน่อยแม่
ว่าสงสารนะเจ้าแดง
ชาแม่
ลูกชายว่าโอ้แม่คุณ แม่หน้าขาวโอ้หนอแม่คุณหน้าก็ขาวขาวและเจ้าแดงหิวข้าวเองรู้ไหม
เอ
ชา เอชา ชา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  หน่อยแม่
นี่ก็คือว่า